ก็สวัสดีลูกค้าครับผม สวัสดี FC จ่าจึ๊เชียงกงบุรีรัมย์ครับ ก็วันนี้พามาชม รถขุดครับ ก็เป็นรถขุดขนาด PC 30ครับผม เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบครับ ก็คันนี้ประกอบด้วยลายแยกครับผมมีลายแยก ก็ ขายพร้อมหัวแยกครับอันนี้ไม่ถอดนะครับ ต่อไป ตามนี้เลย ก็เปิดราคาที่ 155,000 บาทครับ ปั๊มเปิมผ่านหมดนะครับลายยงลายยักษ์ใช้ได้ปกตินะครับ เครื่องยนต์ก็ทำงานทั้งวันครับผมไม่โดดไม่ร้อนครับ ปั๊มนิ้วทนสั้นครับ ถ้าใดสนใจก็มาดูตัวจริงได้ที่ร้านครับ ก็ โทร 0611088533 ครับ ก็รับแลกเปลี่ยน ทุกรุ่นครับผม ขอบคุณครับ